ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครยังไม่บอกหรอกอ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะก่อนอื่นเลยนะ ขอความร่วมมือคุณดูทุกคนนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า Clok Clokman นะครับผม เป็นตัวระดับ Magic นะฮะ slow ได้เป็นตัวฟรีด้วย ตัวฟรีจาก Event Season Pass นะครับ tier ที่ 30 damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 900 นะครับ อัพ max 15,000 ครับ slow 55 ครับผม rate 20 เริ่มต้น อัพตัน 55 ครับ cooldown 0.2 ครับ DPS 4,500 ครับ และอัพ max อยู่ที่ 75,000 นะครับ ตอนนี้มีผู้ครอบครองอยู่ 20,000 กว่าคนเองนะครับผมรีบๆเก็บนะทุกคน เพราะว่า tier เนี่ยมันมีแค่เดือนเดียวนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขามีความสามารถยังไงต่อนะฮะหรือว่ามีพลังแอบแฝงอะไรหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันในเกมครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงตัวละครกันเลย เจ้าตัวละครนะครับชื่อว่า Clokman นะครับ ลงเลยละกัน ขออนุญาตลง 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ toilet เยอะแล้วอุ้ยมีพลังด้วย พลังของเขาคือสีเหลืองๆนะฮะ ออกมาจากนาฬิกาโอ้โคตรจะเท่เลยอะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ไม่มีพลัง passive เลยเหรอ ปกตินะ อ่ะ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 900 เนาะ rate 20 ครับ toilet slow 55 ครับ cooldown 0.2 ครับ จากเลเวล 1 ไปเลเวล 2 นะครับ ใช้เงิน 1,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราอัพกันเลย เลเวล 2 นะครับผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเหมือนจะมีตรงไหล่ขึ้นมานะครับ สีส้มๆ เหลืองๆนะฮะ โอ้โห เป็นรูปนาฬิกานะทุกคนนะอ่ะ damage นะครับผมของเขาอยู่ที่ 2,300 นะครับ rate 30 toilet slow 55 ครับ cooldown 0.2 ครับทุกคน เหมือนเขามีวงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เออ เป็นวงสีเหลืองๆ เหมือนจะเป็นการโจมตีหรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่า 2 วงนี้มันแปลกๆไหมคุณดู ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราอัพเลยดีกัน จากเลเวล 2 ไปเลเวล 3 นะครับ ใช้ทั้งหมด 2,000 เหรียญนะครับผม เดี๋ยวเราอัพกันเลย เลเวล 3 นะครับ damage 4,500 ครับ rate 40 toilet slow 55 ครับ cooldown 0.2 ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ที่ไม่ใช่ตรงไหล่ ตรงขวาครับ ตรงขวาในกระเป๋านะครับ มีกระเป๋าตรงนี้เป็นรูปนาฬิกาแล้วก็มีสีเหลืองขึ้นมา จากเลเวล 3 ไปเลเวล 4 นะครับ 5,000 เหรียญนะ เลเวล 4 นะครับ damage 7,000 นะครับ rate 50 toilet slow 55 ครับ cooldown 0.2 นะครับทุกคน ตอนนี้เพิ่มมาตรงหัวละ ตรงหัวมาละ ตอนนี้ โอ้โห Rate 50 คือกว้างมากนะครับผม เดี๋ยวเราอัพกันต่อเลยครับ จากเลเวล 4 ไปเลเวล 5 นะครับผมใช้ประมาณ 8,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราอัพกันเลย ตอนนี้ก็เลเวลที่ 5 แล้วนะครับ damage อยู่ที่ 11,000 ครับ rate 50 ครับ Toilet Slow 55 ครับ cooldown 0.2 ครับ เหมือนเขาจะเพิ่มมาตรงแขนด้วยนะครับ มาเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ผมคิดไปเอง ไม่สิ อ๋อผมคิดไปเอง ผมคิดเองนะฮะ การ stun ได้แค่ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับทุกคน แล้วก็จะ stun นะ จากเลเวล 5 ไปเลเวล 6 นะครับ ใช้เงินทั้งหมด 14,000 นะครับ เดี๋ยวเราอัพกันเลย เลเวล 6 นะครับ หรือ max ที่เลเวล 6 นะครับ damage 1,500 ครับ rate 55 Toilet Slow 55 ครับ cooldown 0.2 ครับ ทุกคนเป็นการโจมตีที่ ปกตินะครับ สามารถลงได้หลายตัวเลยนะครับ ผมไม่ได้จำกัดตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็เอาไว้ slow ได้นะครับสำหรับเอาไว้เล่นขำๆเนาะตัวละครตัวนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตัวละคร Clok Clokman นะครับผมถ้าชอบใจนะฮะฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยละกันและที่สำคัญเลยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยละกันนะครับอยากดูรีวิวตัวอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ได้เวลาขา มุยบ๊ายบาย